จริงไหมที่เขาบอกว่าคนไทยยุคนี้ มีกรรม เพราะแค่จะกินอาหารแต่ละมื้อแต่ละเดย์เราไม่รู้เลยว่าของที่กินไปปลอดภัยหรือไม่ ลูกชิ้นหมูเด้งเนื้อเหนียวกรอบอร่อยแต่ถ้าไม่เลือกให้ดีอาจเจอลูกชิ้นมั่วๆแถมสารบอแรกที่กินแล้วอร่อยปากแต่สุขภาพพัง เจอแบบนี้ก็ได้แต่อุทานว่ากรรมแท้แท้ อยากกินองุ่นพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศแต่องุ่นดันไม่ติดยี่ห้อไม่มีฉลากไม่มีมาตรฐานกินแล้วจะปลอดภัยไหมนะกรรมของคนกิน อยากดื่มนมดีๆเพื่อสุขภาพที่ดีแต่โชคไม่ดีเจอของหมดอายุอาหารถึงแก่กรรม เป็นสายเก๋าตัวแม่ก็ต้องเลือกของแท้จากแดนกิมจิทั้งบะหมี่ขนมนมน้ำแต่อ่านฉลากอาหารออกหรือเปล่านะ
ไม่ออก
ฮ่าเวรกรรม อยากหุ่นเป๊ะผิวปังดูโฆษณาอาหารเสริมในออนไลน์ยี่ห้อนี้กินแล้วการันตีขาวโอโมยี่ห้อนู้นกินแล้วหุ่นลีนในเจ็ดวัน แถมมีอินฟลูมาการันตีขาวแน่ๆหอมชัวร์ๆจนหลงเชื่อว่าเป็นยาดีแต่กินไปแล้ว เกือบขีด โฆษณาก่อกรรม หรือจริงอย่างที่ว่าผู้บริโภคไทยมีกรรม
พบ ยี่สิบสาม ตัวอย่างที่มีสารตกค้างครับ
จะกินอะไรก็ต้องระวังเพราะทุกวันนี้เต็มไปด้วยอาหารไม่ปลอดภัยไม่ได้มาตรฐานขาดการควบคุมคุณภาพจนหลายครั้งนำไปสู่ผลกระทบด้านสุขภาพ พอหวังจะพึ่งกฎหมายกฎหมายอาหารในบ้านเราก็เก่าแก่ล้าหลังตามไม่ทันต่อความเปลี่ยนแปลงและกลลวงของผู้ประกอบการแล้วผู้บริโภคแบบเราจะต้องรับกรรมที่ไม่ได้ก่อไปถึงเมื่อไหร่
เรามาร่วมกันหยุดปัญหาวนเวียนซ้ำซากแบบนี้กัน สภาผู้บริโภคเสนอให้แก้ไขพรบอาหาร ฉบับสภาผู้บริโภคให้สอดคล้องกับสภาพสังคมในปัจจุบัน และครอบคลุมปัญหาที่ผู้บริโภคได้รับ โดยมี ห้า ประเด็นสำคัญที่อยากให้เพิ่มลงในกฎหมายอาหาร หนึ่ง เพิ่มคำนิยามเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองที่เป็นธรรม เพื่อให้ครอบคลุมถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และให้การปฏิบัติสามารถบังคับได้จริง สอง เพิ่มตัวแทนผู้บริโภคในคณะกรรมการอาหาร โดยสภาผู้บริโภคในฐานะที่เป็นตัวแทนผู้บริโภค มีโอกาสเสนอข้อเสนอต่างๆที่เป็นธรรมกับผู้บริโภคมากขึ้น สาม เพิ่มหน้าที่รับผิดชอบในกระบวนการผลิตอาหารให้แก่หน่วยงานภาครัฐและผู้ประกอบการ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความปลอดภัยจากอาหารมากขึ้น สี่ เพิ่มการควบคุมเพื่อป้องกันผู้บริโภคจากอาหารที่ไม่มีมาตรฐาน ทั้งจากกระบวนการผลิตและสื่อโฆษณาที่หลอกลวง ห้า เพิ่มอำนาจและบทลงโทษเพื่อจัดการกับปัญหาได้อย่างครอบคลุมและเป็นธรรมกับผู้บริโภค
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของพลังขับเคลื่อน การปรับแก้พรบอาหารฉบับสภาผู้บริโภคให้ทันยุคสมัย ช่วยควบคุมคุณภาพอาหารตามทันโฆษณา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการคุ้มครองคนไทยทุกคนให้ได้บริโภคอาหารปลอดภัย ขอแรงสนับสนุนสภาผู้บริโภคแก้ไขพรบคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อการคุ้มครองที่ดีกว่า เพื่อสิทธิที่ดีกว่า ร่วมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้